คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของหมู่เกาะที่ห่างไกลของสกอตแลนด์อาจช่วยไขปริศนาโลกยุคบอลหิมะ หมู่เกาะกาเวลแลกของสกอตแลนด์อาจเป็นสถานที่แห่งเดียวที่หลงเหลืออยู่บนโลกซึ่งยังคงเก็บรักษาหลักฐานทางธรณีวิทยาที่จะช่วยไขปริศนาเรื่องยุคน้ำแข็งครั้งรุนแรงที่สุดเมื่อ 720 ล้านปีก่อนหมู่เกาะนี้ตั้งอยู่ห่างไกลจากชายฝั่งทางตะวันตกของสกอตแลนด์มากแต่กลับมีความสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์อย่างคาดไม่ถึงเนื่องจากเพิ่งมีการค้นพบชั้นหินโบราณที่บันทึกข้อมูลทางธรณีวิทยาในยุคโลกลูกบอลหิมะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โลกเกือบทั้งใบถูกน้ำแข็งปกคลุมหนาหลายกิโลเมตรโดยเหตุการณ์นี้แบ่งเป็น2ช่วงตลอดระยะเวลายาวนานถึง 80 ล้านปีทั้งยังส่งผลให้มีสัตว์ชนิดแรกเกิดขึ้นบนโลกหลังสิ้นสุดยุคน้ำแข็งนี้ด้วยชั้นหินโบราณที่หมู่เกาะกาเวลแลกมีความสำคัญอย่างยิ่งเพราะปัจจุบันหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับธรณีกาลยุคดังกล่าวไม่มีหลงเหลืออยู่เลยดังนั้นการค้นพบล่าสุดจึงทำให้บรรดานักวิทยาศาสตร์มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งในเรื่องการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมเพื่อตอบคำถามที่ว่าเหตุใดโลกจึงเกิดการเยือกแข็งทั้งใบเป็นเวลานานหลายสิบล้านปีและอะไรคือปัจจัยที่ผลักดันให้เกิดวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่ซับซ้อนขึ้นหลังจากนั้นชั้นหินอายุเก่าแก่นั้นเปรียบได้กับหน้ากระดาษในตำราประวัติศาสตร์เพราะหินแต่ละชั้นได้เก็บรักษาข้อมูลสภาพแวดล้อมโลกในยุคดึกดำบรรพ์เอาไว้แต่ทว่าข้อมูลในช่วงก่อนที่โลกจะกลายเป็นลูกบอลหิมะนั้นได้สูญหายไปหมดสิ้นเนื่องจากชั้นหินดังกล่าวถูกกัดเซาะด้วยธารน้ำแข็งขนาดมหึมาตลอดช่วงเกือบ100 ล้านปีที่โลกทั้งใบถูกแช่แข็งอย่างไรก็ตามผลการศึกษาใหม่ล่าสุดของทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัย University College London หรือ UCL ได้เผยว่าชั้นหินบนหมู่เกาะกาเวลแลกนั้นสามารถรอดพ้นจากการกัดเซาะทำลายของธารน้ำแข็งในยุคโลกลูกบอลหิมะได้จึงเท่ากับเป็นบันทึกข้อมูลชั้นดีที่จะทำให้เราทราบว่ากระบวนการเกิดยุคน้ำแข็งครั้งใหญ่ที่สุดของโลกนั้นเป็นมาอย่างไรและเมื่อแผ่นน้ำแข็งหนาที่ปกคลุมโลกทั้งใบละลายลงแล้วสิ่งมีชีวิตในอาณาจักรสัตว์ชนิดแรกเกิดขึ้นมาหลังจากนั้นได้อย่างไรกระนั้นในตอนที่โลกกำลังจะเข้าสู่สภาพลูกบอลหิมะเมื่อราว 720 ล้านปีก่อนทวีปต่างๆไม่ได้จัดเรียงตัวเหมือนกับสภาพทางภูมิศาสตร์ในทุกวันนี้โดยดินแดนของสกอตแลนด์ไม่ได้อยู่ในซีกโลกเหนือเหมือนยุคปัจจุบันแต่ตั้งอยู่ในเขตร้อนบริเวณใต้เส้นศูนย์สูตรศาสตราจารย์เกรแฮมชีนส์ผู้นำทีมวิจัยของ UCL บอกกับ BBC ว่าเราได้บันทึกภาพของช่วงเวลาประวัติศาสตร์ขณะที่สกอตแลนด์และโลกทั้งใบกำลังเข้าสู่ยุคน้ำแข็งครั้งใหญ่ ซึ่งภาพบันทึกนี้ไม่อาจหาได้ณสถานที่แห่งใดบนโลกอีกแล้ว ข้อมูลของช่วงเวลาสำคัญหลายล้านปีได้สูญหายไปหมดในที่อื่นๆ เนื่องจากการกัดเซาะของธารน้ำแข็ง แต่มันยังคงอยู่ที่นี่ในชั้นหินของหมู่เกาะกาเวลแลก หมู่เกาะเล็กๆแห่งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหมู่เกาะอินเนอร์เฮบรายทางตะวันตกเฉียงใต้ของสกอตแลนด์ และเป็นหมู่เกาะที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ เว้นแต่ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่มาทำงานชั่วครั้งชั่วคราว โดยออกสำรวจภาคสนามและประจำการอยู่ในตัวอาคารที่มีเพียงหนึ่งหลังบนเกาะหลัก นอกจากนี้ยังมีซากปรักหักพังของวัดคริสต์โบราณที่สร้างขึ้นโดยชาวเคลต์ในยุคศตวรรษที่ 6 ด้วย สมาชิกของทีมวิจัยที่ค้นพบร่องรอยทางธรณีวิทยานี้เป็นคนแรก คือนักศึกษาวิจัยระดับปริญญาเอก เอเลียส รูเจน ลูกศิษย์ของศาสตราจารย์ชีนส์นั่นเอง โดยเขาได้ตีพิมพ์รายงานการค้นพบครั้งนี้ในวารสารของสมาคมธรณีวิทยาแห่งกรุงลอนดอน หรือ JGS หลังได้ตรวจหาอายุของชั้นหินและยืนยันว่ามันมาจากยุคธรณีกาลที่ไม่เหลือร่องรอยทิ้งไว้ณสถานที่แห่งอื่นใดในโลก การค้นพบที่น่าทึ่งของรูเจนทำให้หมู่เกาะกาเวลแลกมีสิทธิ์จะได้รับการติดตั้งหมุดทองคำซึ่งบรรดานักธรณีวิทยาจะมีมติให้ตอกฝังลงในชั้นหินเก่าแก่ที่แสดงถึงความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของโลกได้ดีที่สุด แต่ทว่าหมุดทองคำดังกล่าวจะไม่ได้ทำจากทองคำแท้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุโจรกรรมขึ้น รูเจนเคยพาสมาชิกหลายคนของคณะทำงานย่อยยุคไครโอจีเนียน ซึ่งเป็นกรรมการผู้ตัดสินมอบรางวัลหมุดทองคำมาชมชั้นหินโบราณในสถานที่จริงบนหมู่เกาะกาเวลแหลกแล้วหลายครั้ง ซึ่งขั้นตอนต่อไปจะเปิดให้ชุมชนนักธรณีวิทยาทั่วโลกได้พิจารณาและแสดงความเห็นว่าสถานที่แห่งนี้มีความเหมาะสมที่จะฝังหมุดทองคำลงไปหรือไม่ซึ่งหากไม่มีผู้ใดคัดค้านหรือเสนอหลักฐานโต้แย้ง ชั้นหินแห่งนี้น่าจะได้รับการฝังหมุดทองคำในปีหน้า เรามาย้อนเรื่องราวของการที่โลกถูกแช่แข็งจนกลายเป็นลูกบอลหิมะนานหลายสิบล้านปีเป็นอย่างไร ลูกบอลปั้นจากหิมะสีขาวล้วนที่ผู้คนในซีกโลกเหนือใช้ปาเล่นใส่กันในฤดูหนาว อาจแลดูขาวโพลนและเย็นยะเยือกจับใจจนเราไม่อาจจินตนาการได้ว่าเมื่อหลายร้อยล้านปีก่อนโลกของเราทั้งใบเคยถูกแช่แข็งจนมีสภาพเหมือนลูกบอลหิมะมาแล้วถึง2ครั้ง แต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกดึกดำบรรพ์จากที่เคยอบอุ่นไปจนถึงร้อนมาเป็นหนาวเย็นสุดขั้วเช่นนี้เกิดขึ้นจากอะไรกันแน่และสิ่งมีชีวิตในยุคแรกเริ่มสามารถอยู่รอดจนผ่านพ้นการถูกแช่แข็งตายมาได้อย่างไร นักวิทยาศาสตร์ประมาณการจากหลักฐานใหม่ล่าสุดว่าเหตุการณ์ที่โลกทั้งใบกลายเป็นน้ำแข็งเกิดขึ้นครั้งแรกเมื่อราว 716 ล้านปีก่อนและเกิดขึ้นซ้ำสองเมื่อราว 135 ล้านปีที่แล้ว โดยในแต่ละครั้งอุณหภูมิบริเวณขั้วโลกลดต่ำลงถึง-130 องศาเซลเซียส ส่วนในแถบเส้นศูนย์สูตรที่จัดว่าอบอุ่น อุณหภูมิก็ยังลดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งได้บ่อยครั้ง เหตุการณ์ที่โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งที่เรียกว่าไครโอจีเนียน โดยนักธรณีวิทยาค้นพบหลักฐานเป็นก้อนกรวดที่เรียกว่าหินนิรสถาน ซึ่งเป็นหินตะกอนที่เกิดจากการพัดพาของธารน้ำแข็ง กระจัดกระจายอยู่ในชั้นหินของมหาสมุทรทั่วโลก แสดงถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มีการแผ่ขยายตัวของธารน้ำแข็งครั้งใหญ่ จากบริเวณขั้วโลกจนครอบคลุมมาถึงแถบเส้นศูนย์สูตร นอกจากนี้นักธรณีวิทยายังพบหลักฐานในชั้นหินของยุคไครโอจีเนียน ซึ่งปรากฏว่าไม่มีหินคาร์บอเนตปะปนอยู่เลย แสดงว่าโลกในยุคนั้นไม่มีฝนและแม่น้ำลำธารคอยชะล้างพัดพาตะกอนจากผืนทวีปลงสู่มหาสมุทร อันเป็นสาเหตุที่ทำให้หินคาร์บอเนตอย่างเช่นหินปูนก่อตัวขึ้นในช่วงเวลาปกติสำหรับคำถามที่ว่าเหตุการณ์โลกกลายเป็นลูกบอลหิมะเกิดขึ้นได้อย่างไรนั้น หลักฐานทางธรณีวิทยาที่พบชี้ว่าการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่กินเวลายาวนานนับล้านปีทำให้ระบบควบคุมอุณหภูมิของโลกพังพินาศ เนื่องจากมีการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งแม้ในช่วงแรกจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกและภาวะโลกร้อน แต่ในไม่ช้ากระบวนการดูดซับคาร์บอนกลับสู่พื้นโลกที่ทรงพลังเหนือระดับปกติธรรมดา กลับทำให้โลกทั้งใบเย็นตัวลงอย่างรวดเร็ว ในยุคนั้นแผ่นดินโลกมีลักษณะเชื่อมติดกันเป็นมหาทวีปชื่อว่าโรดิเนีย แต่ในยุคน้ำแข็งไครโอจีเนียน ผืนดินของมหาทวีปแห่งนี้กำลังแยกตัวออกจากกันเป็นเสี่ยงๆและปลดปล่อยหินภูเขาไฟบางชนิดที่ดูดซับคาร์บอนได้ดีอย่างหินบะซอนออกมาในปริมาณมหาศาล เหตุภูเขาไฟระเบิดในแถบอาร์กติกของประเทศแคนาดาที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ยังปลดปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เร่งให้โลกเย็นตัวลงออกมาอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นดวงอาทิตย์ในยุคโบราณยังส่องสว่างร้อนแรงน้อยกว่าปัจจุบันถึง 7% อีกด้วยทำให้เมื่อคาร์บอนปริมาณมากในบรรยากาศถูกดูดซับกลับสู่พื้นดิน โลกจึงหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็ว และยิ่งผืนน้ำแข็งสีขาวโพลนแผ่ขยายกว้างขึ้นเท่าไร แสงอาทิตย์ก็ยิ่งถูกสะท้อนกลับสู่ห้วงอวกาศมากขึ้น และโลกก็หนาวเหน็บยิ่งขึ้นเท่านั้น กระบวนการเย็นตัวที่วนเวียนไปมาเป็นวงจรไม่รู้จบเช่นนี้เรียกว่าปรากฏการณ์บ้านน้ำแข็งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ นักวิทยาศาสตร์ประมาณการว่าสภาพภูมิอากาศโลกแบบลูกบอลหิมะในแต่ละครั้งกินเวลายาวนานราว 30-60 ล้านปี แต่สิ่งมีชีวิตยุคแรกเริ่มที่มีอยู่บนโลกมาก่อนหน้านั้น อย่างเช่นสาหร่ายเซลล์เดียว ไซยาโนแบคทีเรีย และฟองน้ำในมหาสมุทรกลับสามารถอยู่รอดในสภาพอากาศหฤโหดที่ทั้งมืดมิดและหนาวเหน็บอย่างยาวนานมาได้ น่าจะเป็นเพราะโลกไม่ได้เย็นเยือกเป็นก้อนน้ำแข็งไปเสียทั้งหมด แนวคิดทฤษฎีใหม่ๆมองว่าโลกยุคนั้นอาจถูกปกคลุมด้วยหิมะเปียก ทำให้ใต้ท้องทะเลแถบเส้นศูนย์สูตรไม่สู้จะมืดมิดหรือหนาวเย็นมากนัก นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มสันนิษฐานว่าแผ่นน้ำแข็งที่ปกคลุมมหาสมุทรอาจบางใสจนแสงสว่างส่องลงไปถึงส่วนลึกได้ สาหร่ายเซลล์เดียวยังคงสามารถได้รับอาหารและพลังงานผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง ส่วนแบคทีเรียบางชนิดถึงกับเติบโตอย่างหนาแน่นบนผืนน้ำแข็งบางๆที่ว่านี้กันเลยทีเดียว ความสามารถในการเอาชีวิตรอดนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การเจริญงอกงามครั้งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลในยุคอีดีแอคารันในอีกราว100 ล้านปีต่อมาล่าสุดผลการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์จีนที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communications ฉบับเดือนมีนาคมปี 2023 ชี้ว่าท้องทะเลบริเวณแถบละติจูดกลาง ซึ่งใกล้กับเส้นศูนย์สูตรในโลกยุคลูกบอลหิมะ อาจมีอุณหภูมิอบอุ่นจนไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเป็นบางส่วน ทำให้สามารถพบซากของสิ่งมีชีวิตจำพวกสาหร่ายเซลล์เดียวจากยุคนั้นเป็นจำนวนมากในชั้นหินดินดานหนานตัวซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของจีนจากการตรวจสอบองค์ประกอบของธาตุเหล็กและไอโซโทปของไนโตรเจนที่ปะปนกันหลายชนิดในซากของสาหร่ายดังกล่าว ทีมผู้วิจัยพบว่ามีร่องรอยของการใช้ออกซิเจนบริเวณผิวน้ำเพื่อหายใจและผลิตพลังงาน ซึ่งแสดงว่าไม่มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมเหนือพื้นน้ำอันเป็นเสมือนโอเอซิสแสนอบอุ่นที่ช่วยหล่อเลี้ยงสิ่งมีชีวิตขนาดจิ๋วในยุคนั้นอย่างไรก็ตามภาวะวิกฤตใดๆย่อมมีวันสิ้นสุดโลกที่มีสภาพเป็นลูกบอลหิมะทั้งใบได้เริ่มละลายเมื่อแผ่นน้ำแข็งขยายตัวปกคลุมผืนดินเป็นบริเวณกว้างมากเกินไปจนคาร์บอนไดออกไซด์ที่ภูเขาไฟยังคงปลดปล่อยออกมาไม่อาจถูกดูดซับกลับคืนลงสู่ชั้นหินได้มากเท่าเดิมแต่เหลือตกค้างสะสมในชั้นบรรยากาศนานหลายสิบล้านปีจนมากพอจะจุดชนวนให้ปรากฏการณ์เรือนกระจกอันอบอุ่นเกิดขึ้นอีกครั้งนอกจากนี้หลักฐานจากหลุมอุกกาบาตยาราบับบ้าที่ประเทศออสเตรเลียซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลกยังชี้ว่าการพุ่งชนที่ทรงพลังมหาศาลอาจทำให้อากาศอุ่นขึ้นและเป็นปัจจัยกระตุ้นให้น้ำแข็งที่ปกคลุมโลกทั้งใบในยุคลูกบอลหิมะครั้งแรกละลายตัวในที่สุด นี่คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ